ลูกพี่ผมเลยไอดอลผมตั้งแต่ผมทำธุรกิจนี้ใหม่ๆ วันนี้ขอปีนเกลียวหน่อยนี่
แม่งปีน แม่งปีน
เทอร์โบคู่มาเนี่ยโดนเนี่ยไม่เอานะ ดูโดยรวมแล้วน่ะมันทรงแบบจะบอกว่าอะไรวะทรงแม่งโคตรวัยรุ่นน่ะมันวัยรุ่นไปอ่ะทรงเที่ยวทั่วไทยต้องทรงนี้รถเซ็ตโบคู่มากับใส่กล่องพ่วงและแอบ
เรียกกันดีๆไม่เข้าต้องบีบด้วย
remap มาเล็กน้อยเจอกันจริงๆแล้วจะเป็นยังไงครับ
เขาแบบมาแบบหล่อ
อ่ะ A หรือ B ครับ
โอ้โหเป็นพุ่ง นี่สงประพาดอนเมืองล้อยางเบรก
ครับผม
นะฮะเช็คมาแล้วเลี้ยวมา racespec สายดีเซลครับเดี๋ยวนี้เขาไม่แข่งกันหลังถนนแล้วนะนี่เขาซิ่งกันในสนามครับท่านเพื่อนอยากจะตกแต่งแบบไหนคุณมี Toyota Fortuner รถที่หล่อตั้งแต่เกิดนะฮะตกแต่งเพิ่มเติมได้ในสไตล์ที่คุณชอบ สวัสดีเพื่อนๆนะฮะตอนนี้พี่ดิมอยู่ที่งาน Racing Mania ครับเพื่อนๆอยู่กับพี่ดิมแล้วก็ทีม Racespec ครับผมวันนี้แน่นอนครับเราจะมีศึกใหญ่ครับผมจะมา battle กับสำนักอีกสำนักหนึ่งโอ้โหนี่นะเราจะมาดวลกับน้าแจ่ม azc กับงาน Racing Mania ครับนะฮะเราจะมาแข่ง drag กันด้วยว่าใครจะ win ครับผมซึ่งได้ข่าวว่าโอ้โหหมกโบคู่ไปเลยส่วนเรากล่องตุ๊ดติ๋วใบเดียวสู้เขาได้เปล่าเราแอบหมกไปด้วย อุ้ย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 มาดีแล้วมาดีแล้ว
ยังไง
ฮะ
ยังไงครับคุณมาช้า
โอ้โห
คุณมาช้ายังไง
ก็ให้คุณเปิดงานไปก่อนครับ
เดี๋ยว กี้ว่าวันนี้ไหมฮะ
โอ้โหเห็น EP 2แล้วกลับบ้านได้ไหม
โอ้โห สนุกเอาสนุกเอาสนุก
เอาสนุก ไหนบอกแค่ map ไง
จริงๆเนี่ย
<laughs>
มันก็แค่แมปแค่ใส่กอง
อ๋อ
แต่ว่ามันไม่สวยไง
อืม อ่า
เราก็ให้มันสวยแต่จริงๆเนี่ยบอกเลยนะว่าก็ยังไม่รู้หรอกว่าเวลาจะออกมาเป็นยังไงเพราะจริงเทอร์โบขนาดนี้ของพี่ใส่มาเนี่ย
อ่า อ่า ครับ อ่า นะฮะ
มันไม่ได้เหมาะกับเครื่องขนาดนี้มันจะต้องทำเยอะเดี๋ยวเราจะไปวิ่งเห็นว่าเทอร์โบใหญ่แต่ไม่ได้ใส่อย่างอื่นเพิ่มเนี่ยมันจะวิ่งได้ไหม
อ่า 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 อ่า
กับรถเดิมๆใส่กล่องใช่ไหม
ใส่กล่อง
มันก็เห็นตั้งแต่แรกอยู่แล้วมาช้า
อ่า อ่า
มาช้ามันก็เข้าเส้นช้าอยู่แล้วเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกัน
อ่า โอ้ยเดี๋ยวเจอกันพี่เจอกันโอ้โหมาถึงขิงกันเลยอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวพามาชมรถของเราก่อนแล้วก็เดี๋ยวพาไปชมรถคู่แข่งเลยด้วย
แพทย์นะครับคันที่ 2 ครับช่างนุกกำแพงแสนแจ็คคันที่ 4เป็นช่างแจ็คคันที่5 เป็นช่างแจ็คที่6เป็น 2ยางเปอร์เซ็นต์
นะครับอ่ะมาดูรถเขาคันเราก่อน พี่ดิมเนี่ยนะฮะคอนเซปต์การแต่งนะ ของเราแต่งหล่อสวยลงตัวแล้วก็ใช้งานได้จริงแล้วดูคันโน้น
นะครับ คันที่ 3ที่4 บ้านสวนเลสซิ่ง PTZ นะครับคันที่5 อาร์วเทค
พ่วงถุงลมมาเลยนะฮะ
และคันสุดท้ายครับเอเทอร์โบไหลมาเลยครับต่อเนื่องกันมาเลยนะครับ
ลูกเมียแม่ยายไส้สะเทือนแน่นอนทรงนี้เขาเรียกว่าลงสนามเสร็จก็จอดบ้านจอดอู่ทรงเที่ยวทั่วไทยต้องทรงนี้
ถูกต้องครับ ใช่เรียกกันดีๆไม่เข้าต้องบีบด้วยการรับสมัครแล้วครับ
ซิ่งได้ด้วยนะฮะเพราะว่า
ต้องบีบด้วยการรับสมัครแล้วครับ
รถของเราไม่ใช่รถเดิมๆเราใส่กล่องแล้วก็แอบ remap เมื่อกี้นะไม่ได้ยินเราแอบ remap ไปด้วยมาดูว่า เราใส่กล่องพ่วงและแอบ remap ไป รถเราจะพอสู้กับเทอร์โบคู่ได้เปล่าเดี๋ยวคืนนี้รู้กันนะเอามาดูล้อก่อน ล้อของเรานะของเขาเป็นล้อ flow forming ส่วนของเราเป็นล้อ forged สไตล์นี้ต้องบอกงี้ว่าใส่ได้ทั้งยางซิ่ง แล้วก็ใส่ได้ทั้งยาง all terrain แต่ว่าวันนี้จริงๆ ตอนแรกอะกะว่าจะใส่ยาง all terrain มาลง ในเมื่อจะมาแข่ง drag แล้ว เราจะไปใส่ยางอให้แบบมันเวลามันจะได้หรือเปล่า แล้วก็รถเราไม่ได้ map ด้วยยังไงก็ต้องเอายางเหนียวยางจิกมาช่วยเพราะฉะนั้นเลยจัดเป็น toyo st3 ยางถนนดำยางสนาม ยางซิ่งที่น่าจะเป็นยางที่ใช้งานได้จริงซิ่งได้ก็ได้นะใช้งานได้จริงในชีวิตประจำวันได้ทุกๆวันบนถนนไฮเวย์น่าจะเป็นตัวท็อปสุดตัวหนึ่ง รัดกับล้อเบาอย่างค่าย Raceforged ครับ แน่นอนออกตัวไม่มีสะบัดไม่มีดิ้นแน่นอนของเขาเนี่ยเป็นล้อ flow form นะฮะ อ้าวมีใครพูดถึงเราด้วยนะครับเบรกเบรกเบรกแรงแล้วแรงแรงแล้วต้องเบรกต้องดีด้วย ใส่เป็นตัวเดียวกันเลย Panamera นะของเขาสีเขียวของเราสีส้มอ่ะหน้าตาคล้ายๆกัน 405 มิลเหมือนกันเต็มๆเหมือนกัน ส่วนโช้คของเขาเป็นโช้คถุงลม ส่วนของเราเป็นโช้คโหลดตรงรุ่น Profender June Series นะฮะ Two Way บอกเลยว่าหลังถนนเนี่ยขับมันสายนู่นนะ drag อย่างเดียวลง track หรือถนนจริงเนี่ยรับรองเจอเรามุดเข้าไปเสร็จแน่นอนท่อ HKS เพราะนั้นเห็นทรงเราเรียบๆหล่อเรียบๆน่าจะเคยเห็นใครแต่งแนวนี้อยู่บ้าง แต่ต้องบอกงี้ว่าเพื่อนๆเนี่ยแต่งได้ตามทรงตามใจต้องการ เพราะว่ารถ Toyota Fortuner Leader เนี่ยเป็นรถที่หน้าตาดีอยู่แล้ว แค่เสริมเติมแต่งตามสไตล์ที่เราชอบก็ลงตัวอ่ะพามาดูรถเขาหน่อยดีกว่าปะ โอ้โห อินเตอร์เบลเลอร์เลยวะ นะ เอาดูล้อดูล้อเฮ้ยแต่แอบชอบล้อเขาเหมือนกันนะ เวกตัวใหม่สวยมาก ตัวนี้เป็นซีรีส์ 4 Form นะ สีเป็นแบบ matte bronze copper bronze เบรกเนี่ยเบรกโคตรเด่นเลยนะฮะ แต่ดูโดยรวมแล้วน่ะ มันทรงแบบจะบอกว่าอะไรวะ ทรงแม่งโคตรวัยรุ่นอ่ะ มันวัยรุ่นไปอ่ะ เอาไงชอบสไตล์ไหนก็แต่งสไตล์นั้นก็ต้องบอกงี้ว่า การแต่ง Fortuner Leader ครับ ไม่ว่าจะสำนัก SSC หรือ Racespec เราสามารถเสกให้เพื่อนๆได้หมดในทุก step เราสองคนตกแต่งในคนละสไตล์กันให้เพื่อนได้รับชมกันนะฮะวัยรุ่นหน่อยก็ทรงแบบน้าเลย สายครอบครัวใช้งานได้จริงก็ต้องแต่งแบบทรงนู้นอ่ะแต่วันนี้ครับรถเซ็ตโบคู่มากับใส่กล่องพ่วงและแอบ remap มาเล็กน้อย เจอกันจริง ๆ แล้วจะเป็นยังไงครับ อ่ะติดตามรับชมกันต่อครับ เดี๋ยวพามาดูบรรยากาศในงานด้วยบอกเลยว่าเป็นไปด้วยความสนุกสนานครับผมสำหรับงาน drag ที่นะฮะทาง Toyota ครับจัดขึ้นมาเนี่ยโอ้โหโดยเฉพาะ Toyota Revo แต่ละคันเนี่ยแรงๆทั้งนั้น เดี๋ยวไปชมบรรยากาศโดยรวมกันว่าแต่ละคัน แล้วก็เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศในงานด้วยนะครับ วันนี้ก็จะเป็นเหมือนการ meeting ย่อมๆครับผมนะฮะก็จะมีรถสวยๆมาจอดโชว์กันอีกหลายรุ่นหลายคันกันเลยทีเดียว แหมเมื่อกี้เขาเพิ่งโชว์ล้างรถกันไปสดๆหมาดๆนะฮะยืนดูนานก็ไม่ได้ครับเดี๋ยวเมียเห็นคลิปนี้ด่าอีกขอไปลูบๆคำๆหน่อยได้ไหม เขาถูตรงไหนไม่เขาถูตรงไหนถูตรงนี้ปะ นี่ต้องบอกงี้ว่า Toyota แต่ละคันเนี่ยแต่งหล่อๆทั้งนั้นดู
ถูกต้องครับถ้าไม่แจ้ง
แต่ถ้าไม่แจ้งเดินเวลา
นะฮะ นี่เลยนะฮะโตโยต้ารีโวครับแต่ละคันสายดีเซลครับเดี๋ยวนี้เขาไม่แข่งกันหลังถนนแล้ว
2 นาทีเลยนะฮะ จะได้เวลาเป็น 5 นาที
ถูกต้องครับ
นะนี่เขาซิ่งกันในสนามครับ
ถ้าเงียบแบบนี้จะได้แค่ 2นาทีแค่นั้นครับ
งาน Racing Mania ครับยังไงก็
อันนี้แจ้งทีมงานของ
มีหลายสนามด้วยกันฝากติดตามกันด้วยใครที่เป็นสายดีเซลครับรักในความแรงก็
อูช่างเหนือ EDM บอก ไว้นาทีด้วยนะ ถ้าแจ้งจะได้ 5นาทีนะ
นี่เลยนะฮะ
ตอน
ครับ
มาแข่งกันในสนามเพื่อนๆ
นี้เวลาเดินแล้วนะครับเวลาเดินแล้วนะครับ
ตอนนี้ก็ใกล้ได้เวลานะครับเพื่อนแน่เตรียมรถแล้วนะฮะเดี๋ยวไปดูกันว่า นะฮะสำนัก azc ที่เขาแบบลง drag ประจำนะกับ racespec ที่ไม่เคยลง drag เลยไม่รู้ว่า จะตามเขาทันหรือเปล่าแต่ไม่ยอมแน่นอนเดี๋ยวเจอกัน
ในรอบ
ลูกพี่ผมเลยไอดอลผมตั้งแต่ผมทำธุรกิจนี้ใหม่ๆนี่คือไอดอลผมนะฮะแต่วันนี้ผมบอกเลยว่า
แล้ว เลิกแล้ว
ปีนปีนแม่งปีนครับ
<laughs> วันนี้ขอปีนเกลียวหน่อยนี่
แม่งปีน แม่งปีน
เขาจริงเขา
เทอร์โบคู่มาเนี่ยโดนเนี่ยไม่เอานะ
ไม่เป็นไรผมมาสนุกผมมาขี่รถเล่นชิวๆเน้นเข้าร่วมเน้นเข้าร่วม
เข้าร่วม มาเข้าร่วมกิจกรรม
อ่ะ A หรือ
ปัญหาเนี่ย
B ครับ A หรือ B นะ
ต้องถามอีกไหม
พี่ดีมจะช้อนหรือเปล่าฮะ
โอ้โหเป็นพุ่ง
วูบนะแจ่มเข้าครับ
ไม่
10.7 อุ้ย 10.7 เลยเหรอ
10.7
ชิ่งไฟเนี่ยคือมันต้องอยู่ตรงไหนวะ
ผมก็ไม่เห็นไฟเหมือนกันนะพี่ดีเหมือนเห็นแค่คนใช่ใช่
ไม่เห็นไฟอ่ะเห็นมืออ่ะเอามือลง
ครับ
พี่ดีมยก F5 ใส่เลยฮะตอนนี้ครับ
โบเดิมตอนนี้โมดิฟายน่าจะอยู่ในเวท
อ่ะ พี่ดีมมาอยู่ใน track A ครับให้สัญญาณครับ track A หรือ B ครับ
โอ้โหแม่งไม่ขึ้นเลย traction แม่งขึ้น traction
อ่อนไม่ได้ครับอาจารย์ครับยังไงก็คืออาจารย์ครับ
แต่ทั้งนั้นและทั้งนี้ครับน้าแจ่มคือคนขับรถ
ค่ะ
เรียบร้อย
แข่งอยู่แล้วครับ
เรียบร้อยครับ
นอกจากการชิงไฟจะชัดเจนฮะ
หายไปเป็นวิเลย
ก็น้าแจ่มชนะไป
สอง
2-0 ครับ
ใช่ค่ะ เป็นยังไงคะคุณเรม
ก็ตามอย่างที่เห็นครับ
อย่างที่เห็น
เดี๋ยวไปไหนเนี่ยไปไหนเนี่ย
อยู่
จริงๆพี่ดีมก็ช้อนไปแล้วนะฮะจริงๆ
ไม่กล้าลงรถเลยค่ะพี่แจม
ถ้าได้อีกสัก 200 เมตรนี่ผมว่าทัน
ผมว่าอ๋อที่200 เมตรนะครับเป็นทุ่งเลยฮะ
ค่ะ
<laughs> พอชนะแล้วก็จะแอคนิดนึงนะฮะ
มาแล้ว นั่นน่ะ
นิดนึงฮะเสียงดังนิดนึง
ผมขอถามน้าแจ่มนะน้าแจ่มจะโพสต์ด่าอีกกี่วันครับหลังจากจบการแข่งขัน
ครับผม อะไรนะ
จะโพสต์ด่าอีกกี่วันนะ
จะโพสต์ใน Facebook อีกกี่วัน
เราไม่ด่าแล้วปุ๊บเราก็รักกันมากครับนี่
อ่า
ถึงแข่งกันความสัมพันธ์ยังเหมือนเดิม
พอแดกปุ๊บเราจะออกลูกผู้ดีทันทีแต่ถ้าเรา
อ่า
พระเอก
แพ้เราจะชวนทะเลาะ พอเราชนะปุ๊บเราจะเป็นผู้ใหญ่ใจดีเป็นเรื่องปกติครับผม
อ่า ค่ะ
ก็จริงๆเราก็ยกให้ตั้งแต่ออกแล้วแหละ
นั่นแน
จ้ะ
นั่นนะ
่
กูเห็นมึงหน้าตึงนะ
แต่
หน้าตึงนะ
ก่อนออกขิงใหญ่เลยนะคะ
รถเขาแรงจริงว่ะ ยอมอ้าวสวัสดีครับ
สวัสดีครับเฮ้ยไปบ้างเดี๋ยว เนี่ย
โอ้โหขับก็ไม่เคยขับมาลงเสร็จต้องมาแข่งเลย
จิงไฟอะรู้จักปะจิงไฟปุ๊บ
นะ ปกติเราเคยขับอยู่แต่คลองห้าไม่เคยไปสนามอื่นเลยเราไม่รู้ว่าเราไฟแม่งอยู่ตรงไหนวะตอนแรก
ไฟ รู้สึกว่าเขียวปุ๊บแล้วมันจะเอาหาประมาณ2 ลำนะไปหาจิงไฟ ไปหาจิงไฟก่อน
<laughs> โอเคก็สนุกสนาน
มัน
อ้าวฝากน้าหน่อยเดี๋ยวพี่ขายของหน่อยขายของหน่อย
อะไรอะ ไปของอะไรครับ
ขายของใส่อะไรไปบ้าง
โอ้โห จริงๆมันไม่ต้องขนาดนี้ก็ได้แต่ใครที่อยากได้งานอินเตอร์สวยๆแบบนี้นะครับงานไทเทเนียมสวยๆเราทำอยู่แล้วหม้อน้ำอินเตอร์เซตบงเซตโบจริงไม่ต้อง
อ่ะ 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 อ่ะ
Fortuner ทุกรุ่นทำได้หมดบางคนไม่คิดว่าผมไม่ได้ทำสายดีเซล
อ่ะ อ่ะ
จริง tuner ในมือมีอยู่นะครับแต่มึงไปจูนที่ไหน
อ่ะ ฮะ
มึงไปจูนที่ไหน
เรียกเด็กมาจูนให้ที่ร้าน
ใช้ได้
<laughs> โอ้โหมาจูนพี่ก็รู้อ่ะดิ
เลิกเราเลิกแค่นี้
โอ้เดี๋ยวนี่เดี๋ยวขายของด้วยนี่สงประภาดอนเมืองล้อยางเบรก
ครับผม
นะฮะเช็คมาแล้วเลี้ยวมาเลสเบก
เฮ้ยไม่ใช่ดิ
ไม่ใช่เหรอ
นี่มันมุกผมนี่มุกผมบ๊ายบาย
เอาเหรอนะหนุกหนาน
กลับแล้ว
สวัสดีพี่
ไปไหนต่อ
แม้ว่าเราจะแพ้แต่ว่าเฮ้ยเราก็รู้อยู่แล้วว่าสไตล์การตกแต่งของเราคนละรูปแบบกันท่านเพื่อนอยากจะตกแต่งแบบไหนคุณมี Toyota Fortuner รถที่หล่อตั้งแต่เกิดนะฮะตกแต่งเพิ่มเติมได้ในสไตล์ที่คุณชอบนะฮะเอามาดูรถเราด้วยนะฮะเจ้า Fortuner คันนี้ตั้งแต่จูนเมื่อวานจริงๆอะเพิ่งจูนเมื่อวานนะเพราะว่าน้าเนี่ยเขาเซ็ตโบมาถ้าเราไม่ได้จูนมาเนี่ยนะฮะน่าจะมัน 5 6 7 ลำนะครับก็เลยทำการเรียก tuner มา remap ที่ร้านก็ยังสู้ไม่ได้อยู่ดีเพราะว่าน้าเขาได้แบบสำนักจูนระดับประเทศเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็น ECU Shop ค่ายต่างๆที่เขาทำแรงกันเพราะนั้นคือสไตล์แต่งแรงก็ฝาก azc Original ไว้ด้วยถ้าใครชื่นชอบการตกแต่งใน step ของพี่ดีมนะฮะเน้นนะครับใช้งานก็ฝาก Racespec ไว้เป็นหนึ่งทางเลือกนะฮะฝากคลิปนี้ไว้มาเท่านี้ขอบคุณโตต้านะครับประเทศไทยที่ไว้วางใจให้พี่ดิมและก็น้าแจ่มนะฮะมา battle นะฮะกันเล็กๆน้อยๆเอารถ PPV นะฮะยอดนิยมของคนไทยอย่าง Fortuner มาตกแต่งใน step ที่ให้เพื่อนๆได้เห็นว่า การตกแต่งของ Fortuner เนี่ยนะครับแม้ว่านะฮะรถรุ่นนี้จะหลายปีแล้ว แต่ก็ยังหล่อลงตัวอยู่นะฮะไม่เสียแรงที่เป็น PPV Number One ของคนไทยครับ สุดท้ายกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ เหมือนเดิมครับที่แต่งรถคิดถึง Racespec ครับ สวัสดีครับ